อลิสนะนางมาจนได้ทุกคนนางมาจนจบเมื่อเด็ก เอ่อเล่นคอนจบแล้ว ไม่อยากลงจากเวทีเล่นต่อสิจ้าอืม ไม่ยอมลงจากเวทีจบคอนแล้วไม่ยอมลงจากเวทีก็ ยาวๆไปค่ะ น่ารักอ่ะ บุ๋มชอบ อลิสนางอยากมาตั้งแต่เพลงแรกแล้ว จนสุดท้ายค่ะ แล้วใดๆบุ๋มจะทยอยลงคลิปคอนวันนี้นะ อีกนานค่ะ บุ๋มลงตลอดค่ะ อืม วันนี้น้องก็มีคอนนะคอนเดี่ยว แต่บุ๋มก็ยังจะลงคู่ค่ะทุกคน เดี๋ยวบุ๋มจะทยอยลงเนาะ น้องไปเดินยังไม่ได้ลงเลย เดี๋ยวจะลงให้ทุกคนดูนะ จะลงจะค่อยๆลงให้ทุกคนดู จะไปไหนตามดูเลยค่ะ ความน่ารัก เอาความน่ารักของน้องมาให้ดูเนาะ รักเขาทำไงอะ รอดูเลย แต่บุ๋มจะทยอยลงเรื่อยๆเนาะ อืม มีเด็กดื้อไม่ยอมลงจากเวที อลิสนางมา
มันอยู่ในสายเลือด จังใดจังใด อายก็หักเจ้าเด้อ ถึงแม้หาเขาต้องเจอความต้องจบก่อนตกเส้นชัย น้องเริ่มสับสนเมื่อพบคนลงตัวกว่าอายจึงพอต่อการเตรียมใจ เพื่อทางไปที่งดงามกว่า ก็เลือกเขาซา อย่าแค่ใจอายเลย รีบค้นหาทางลงเอยส่วนหาเขาเอ่ยแค่คำอำลา เมื่อเจ้าสดใสไอ้ขอยอมทนใจไรค่า บอกเขาชมพารา นำพาเจ้าเดินสู่ป่า ข้อความสั้นๆบอกเลิกผ่านมือถือก็ได้ ถ้าแม้นก็ผู้มาใหม่ตั้งเงื่อนไขห้ามเราคบกัน หลักฐานวันเก่าที่ตกค้างในห้องเช่าเหล่านั้นเก็บไว้กับเครื่องทางป่านเฝ้าทำลายสายบอกว่า
เสียงปรบมือดังๆให้กับอ้าวคนจนต้องทนหน่อยเนาะ
เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้องพี่นี้ไม่มีเงินทอง
โอ้โห
มารองรับความลำบาก
มา ในแต่ละวันพี่นั้นต้องทำงานหนัก ถ้าไม่มีใจรักใครหนอจะร่วมทางได้ ร้องไงวะ
ปัญหามากมายพาใจอ่อนล้า ทั้งทั้งไม่เจตนาแต่ปัญหาก็มาจนได้ ฉันอยากให้น้อง ช่วยมองด้วยความเห็นใจ อุปสรรคจะมีเท่าใด ขอใจเรายิ้มให้กัน ลำบากยากเข็ญ
เช้าเย็นขอให้เห็นหน้า เมื่อเจอปัญหา น้องอย่าตัดสายสัมพันธ์ ไม่มีอะไร มอบให้ในกันและกัน
พอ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  ห้องยุ่งสิแมงโจบเป็นหรอก เอาเอาลืมลองลืมลอง อ่ะคิดคิดเพลงอะไรได้
ไม่คิดเนื้อเพลงเมื่อกี้ได้ก็เลยเบรกไว้ก่อน
อ๋อ เอาใหม่ คิดถึงที่รักปากน้ำโพ ที่เคยควงชูที่เธออัตรโกตอนงานสงกรานต์ จากไปเคยโพนยังคิดถึงคนนครสวรรค์ศูนย์กลางเป็นบังยมนานรวมกระแสทานประสานใจคน
ไม่ได้มึงร้องไหม เออ ไม่ได้ให้ร้องใหม่ให้เปลี่ยนเพลงใหม่
พี่คนอีสานถิ่นฐานไกล ได้เจอจอบใจสาวปากน้ำโพโอเหมือนต้องมน มันมันไม่ไม่พายก็จะละนั้นละยังมากลมไม่มันต้องกันนะบนเป็นคู่ที่เวลาเป็นทั้งชีวิต ยังเกาะ เดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อนหยุดก่อน
หมดเวลาแล
หยุดก่อน้
ว
หยุดก่อนหยุด หยุดก่อนอีหล่ะอีหล่ะลูก อีหล่ะอีหล่ะหยุดก่อนเดี๋ยว ไอ้ ปกติเขาเรียนหอจากโมง